สวัสดีค่ะ ขอบคุณแม่ทัศน์นะคะ และก็กลุ่มเพื่อนๆนะคะ ที่เมตตาช้างตกงานที่หมู่บ้านชาวเขาพัทยานะคะ นี่สับปะรดคันที่8ใช่ไหม ที่8ที่9นะคะ คันที่8ที่9นะคะ ขอขอบพระคุณแม่ทัศพรมากๆเลยนะคะ แล้วก็เพื่อนๆนะคะ ที่เมตตาพวกเราช้างตกงานนะคะ ขอให้แม่ทัศน์และเพื่อนๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำๆรวยๆนะคะ ที่ได้มาเมตตาพวกเราชาวช้างตกงานนะคะ ที่พัทยานะคะ
โอ้จอด โอ้จอด
ลุง กำลังรถเที่ยวแน่
จอดอยู่สิ ฮะ เออ